วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางการตรีปุระและทางการรัฐเบงกอลตะวันตกประเทศอินเดีย ประกาศปิดโรงเรียนทุกแห่งในพื้นที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและอุณหภูมิโดยทั่วไปที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุณหภูมิที่เมืองโกลกาตา เมืองเอกของรัฐเบงกอลตะวันตกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสถิติที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของช่วงเวลานี้ประมาณ ห้า องศาเซลเซียส ด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอินเดียประกาศเตือนว่าสภาพอากาศในประเทศระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะร้อนมากผิดปกติ ขณะที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ส่งผลให้ผู้คนมากกว่าพันล้านคนในอินเดียและปากีสถานที่อยู่ใกล้เคียงกำลังเสี่ยงต่อสภาพอากาศที่ร้อนจัด อย่างไรก็ตามอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั่วประเทศอินเดียอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อ ไอ เอ็ม ดี เริ่มเก็บบันทึกสภาพอากาศ